ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุน
โดยการกดที่ปุ่มสนับสนุนนะครับ
เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ตอนนี้หวงเหยินหลงยอมแพ้หลานและชิวชิวแล้วนอกเหนือจากสิ่งอื่นใดแล้วมีพรสวรรค์รุ่นเยาว์กี่คนในเผ่าพันธุ์มังกรที่กำลังคิดถึงสองคนนี้อยู่ตอนนี้ยิ่งไปกว่านั้นการแต่งงานในอนาคตของสองคนนี้อาจยังต้องได้รับการยินยอมจากสมาคมดาวเทียนหลง หวงเหยินหลงยังคงมีความตระหนักรู้ในตนเองอยู่บ้าง และสมาคมเทียนหลงจะไม่ยอมให้ตนเองซึ่งมีความสามารถแค่นี้แต่งงานกับหลานหรือว่าชิวชิวสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาไม่สนใจตัวเองเลยจริงๆ ด้วยจิตใจที่ผ่อนคลายตอนนี้เขาถือว่าหลานและชิวชิวเป็นน้องสาวของเขา เขาจึงรู้สึกโล่งใจมากหวงเหล่าฉีเหลือบมองลูกชายของเขาที่อยู่ข้างๆแล้วถอนหายใจพูดขึ้นว่า น่าเสียดายจริงๆ แม้ว่าด้วยพรสวรรค์ของหวงเหยินหลงจะไม่โดดเด่นแต่ความฉลาดทางอารมณ์ของเขายังคงสูงมาก เขาเข้าใจโดยธรรมชาติว่าพ่อของเขาหมายถึงอะไรและพูดด้วยรอยยิ้มที่เบี้ยว บางทีพรสวรรค์ของข้าก็แย่เกินไปจริงๆมุมปากของหวงเหล่าฉีกระตุกเจ้าหมายถึงอะไรกับพรสวรรค์ที่ไม่ดีพรสวรรค์นั้นเป็นกรรมพันธุ์นี่ไม่ใช่แค่การพูดถึงเขางั้นเหรอ ในขณะนี้เจ้าเมืองหงเหริงก็ตะคอกอย่างเย็นชาและหันกลับมา หวงเหยินหลงทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อยเขามองดูทิศทางที่พ่อของเขากำลังจะจากไปจากนั้นก็มองไปที่ห้องโถงพลังมังกรที่มอบให้กับหลานตรงหน้าเขา เขาก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกัน เขาจะทำอะไรได้ รถม้ามังกรทะยานขึ้นบนท้องฟ้าและบินได้อย่างราบรื่นมากคราวนี้ไม่มีใครมารับเขามีเพียงรถม้ามังกรหลานเซียนอยู่และไปจิวเชียวนั่งอยู่ในรถม้าและนั่งสมาธิรถม้ามังกรนั้นสบายมากและมีกลิ่นหอมจางๆในรถม้า เมื่อเราเปิดม่านเราจะเห็นเมฆหมอกอยู่ข้างนอกลมหายใจแห่งชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ของดาวเทียนหลงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นก็ตามก็สามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนในอากาศ ตอนนี้ทุกคนอยู่เหนือวงแหวนที่8แล้วใช่ไหม หลานเซียนหยูถามไปชิวเชียว ใช่ไปชิวเชียวพยักหน้าหลานเซียนหยูฝึกฝนด้วยตนเองแล้วและเขาก็กลัวปัญหาสำหรับเหรียญตราสมาคมเทียนหลงด้วยไปชิวเชียวมักจะนำสัตว์ร้ายราชสมบัติไปหาเพื่อนของเขาเสมอหลังจาก3 เดือนทุกคนสามารถพูดได้ว่ามีความก้าวหน้าอย่างมาก3 เดือนที่นี่เทียบเท่ากับ4 เดือนครึ่งบนดาวแม่ยกเว้นการผลัดกันเฝ้าเรือรบปีกสวรรค์33คนอื่นๆก็อยู่ที่นี่เพื่อฝึกฝนไม่ต้องสงสัยเลยว่าการฝึกฝนน่าเบื่อมากโดยเฉพาะไม่มีภายใต้การแปลงร่างของสัตว์ร้ายราชสมบัติของหลานเซียนหยูทุกคนแทบจะไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ หากพวกเขาต้องการออกไปข้างนอกพวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือจากหยวนเอินกวงจุนในการปลอมตัวแต่สำหรับทุกคนในทีมปีกสวรรค์33พวกเขาเต็มใจที่จะอดทนต่อความเหงานี้เนื่องจากระดับการฝึกฝนได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว พลังงานชีวิตที่นี่อุดมสมบูรณ์มากและพวกเขามักจะได้รับผลประโยชน์ต่างๆจากสัตว์วิญญาณประเภทพืชที่นำโดยซูเหล่าซึ่งล้วนเป็นวัสดุธรรมชาติชั้นยอดและสมบัติทางโลกที่ดีควบคู่ไปกับการฝึกฝนการแบ่งเบาบรรเทาร่างกายด้วยพลังมังกร ความเร็วในการพัฒนาของทุกคนสามารถอธิบายได้ว่าเป็นพันลี้ต่อวันข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายที่ฝึกฝนแบบนี้ก็คือการพัฒนาตนเองดังนั้นคุณลักษณะทุกด้านสามารถพัฒนาได้อย่างมากเพื่อให้สามารถทนต่อพลังงานที่มากขึ้นได้และความมีชีวิตชีวามหาศาลเป็นวัตถุดิบที่มีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับการฝึกฝนพลังวิญญาณความเร็วของการฝึกฝนจะช้าได้อย่างไรบนดาวแม่4 เดือนครึ่งแม้แต่พรสวรรค์ที่อ่อนแอที่สุดก็เพิ่มพลังวิญญาณของเขาขึ้น6 หรือ 7 ระดับไม่รวมถึงการพัฒนาความแข็งแกร่งทางกายภาพผู้สังเกตการหยวนเอินกวงจุนก็เห็นเบาะแสบางอย่างในภายหลังแต่ทว่ารากฐานในการฝึกฝนการแบ่งเบาบรรเทาร่างกายเป็นความลับของทีมปีกสวรรค์33แม้ว่าเธอจะรู้ว่าทีมปีกสวรรค์33นั้นควรมีวิธีการฝึกฝนร่างกายแบบพิเศษแต่เธอก็ทำเหมือนปกติทั่วไปเธอไม่สามารถที่จะร่วงรู้อะไรมากมายไปกว่านี้ได้เลยแต่ทว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาหยวนเอินกวงจุนอาศัยความฉลาดทางอารมณ์ของเธอเพื่อเข้ากับทุกคนได้ตอนนี้เธอเป็นพี่สาวอาวุโสที่สมศักดิ์ศรีจริงๆสิ่งเดียวที่ทำให้หยวนเอินกวงจุนรู้สึกหดหู่เล็กน้อยก็คือเธอไม่เคยเห็นหลานเซียนหยูอีกเลยยกเว้นตอนที่เธอมาถึงครั้งแรกทุกครั้งไปชิวเชียวจะมาหาทุกคนในการฝึกฝนแต่เธอไม่ได้รับอนุญาตให้มีส่วนร่วมในการฝึกฝนเมื่อไปชิวเชียวมาถึงเมื่อวานนี้เธอบอกว่าเธอจะหายไปพร้อมกับหลานเซียนหยูสักพักและอาจไปที่ดาวเทียนมาหากเธอพบสิ่งใดเธอก็จะนำข้อมูลกลับมา หยวนเอินกวงจุนไม่ได้ใช้งานในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา แม้ว่าเธอจะไม่ได้ฝึกฝนวิธีการแบ่งเบาร่างกาย แต่พลังชีวิตที่นี่ก็แข็งแกร่งเกินไปนอกจากนี้ ยังมีสิ่งดีๆมากมาย และระดับพลังวิญญาณของเธอก็ดีขึ้นมาก ในเวลาเดียวกันเธอก็คุ้นเคยกับมันมากขึ้นเรื่อยๆ บนดาวเทียนหลง หลานเซนหยูและคนอื่นๆยังคงต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฝึกฝนและพวกเขาต้องจัดการกับปัญหาอัตลักษณ์ต่างๆ เมื่อพวกเขามาที่นี่ครั้งแรก การวิจัยของพวกเขาเกี่ยวกับดาวเทียนหลงนั้น ไม่ละเอียดเท่ากับหยวนเอินกวงจุน ผู้อุทิศตนให้กับมัน ทุกครั้งที่เขากลับไปหยวนเอินกวงจุนจะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์กลับมา รวมถึงโลหะหายากต่างๆ ที่หลานเซียนโหยและคนอื่นๆรวบรวมอย่างเงียบๆผ่านเหลียงปู แน่นอนว่าไม่ใช่ว่าโลหะหายากทั้งหมดที่หยวนเอินกวงจุนจะนำกลับมา จะถูกเก็บไว้โดยทีมปีกสวรรค์ 33 อย่างแน่นอน และบางส่วนจะถูกนำกลับไปที่สถาบันการศึกษาในอนาคต เกี่ยวกับประเด็นนี้หลานเซียนโหยไม่ได้ขอให้ทุกคนซ่อนมันจากหยวนเอินกวงจุน แต่บอกเธออย่างเปิดเผย แต่หยวนเอินกวงจุนไม่ทราบจำนวนที่เฉพาะเจาะจง แม้แต่สหพันธ์ก็ยังทำอะไรไม่ถูกในเรื่องนี้ จากสถานการณ์ปัจจุบันโรงเรียนสื่อไดเคอร์ยังคงส่งทีมปีกสวรรค์ 33 ไปยังกองทัพเพื่อรับการฝึก และพวกเขาไม่ได้อยู่ในกองทัพจริงๆ หากการพัฒนานี้ยังคงดำเนินต่อไป ตามการประมาณการของหลานเซียนโหยในเวลาไม่เกิน1 ปี สมาชิกทั้งหมดของทีมปีกสวรรค์ 33 จะสามารถเข้าถึงระดับของราชทินานามพรหมยุทธ์ได้ และพวกเขาก็ไม่ใช่ราชทินานามพรหมยุทธ์ธรรมดา ด้วยสมบัติมากมายจากสวรรค์และโลก และวิธีการฝึกฝนการแบ่งเบาบรรเทาร่างกายสิ่งเหล่านี้ล้วนมีศักยภาพอย่างมาก เมืองเทียนหลงยังค่อนข้างห่างไกลจากเมืองหงเหริง เมืองหงเหริงเป็นเครือข่ายรอบๆ ในขณะที่เมืองเทียนหลงเป็นศูนย์กลางที่แท้จริงของดาวเทียนหลงทั้งหมด รถม้ามังกรบินตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าจรดเย็น และในระยะไกลเมืองใหญ่ก็ค่อยๆปรากฏขึ้น เมื่อมองลงมาจากท้องฟ้าจะเห็นว่าเมืองที่เริ่มสว่างไสวกำลังคืบคลานอยู่บนพื้นเหมือนมังกรยักษ์ เมืองเทียนหลงได้รับการสนับสนุนจากเทือกเขาอันกว้างใหญ่ นั่นคือเทือกเขาเทียนหลง บนภูเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารมากมาย และฐานเรือรบที่ใหญ่ที่สุดบนดาวเทียนหลง ก็ตั้งอยู่ในเทือกเขานี้ นี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงการรวมศูนย์อำนาจในดาวเทียนหลง กองทัพได้รับการจัดการโดยตรงโดยสมาคมดาวเทียนหลง แม้จะมองจากทางอากาศเมืองแห่งนี้ก็ทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนไม่สามารถมองเห็นเส้นขอบฟ้าได้ในทันที รถม้ามังกรเริ่มเคลื่อนตัวลงมาอย่างช้าๆ บินไปยังใจกลางเมืองเทียนหลง ระหว่างทางบางครั้งก็มองออกไปนอกหน้าต่าง พวกเขายังคงเห็นสิ่งมีชีวิตที่บินได้ รวมทั้งมังกรและสัตว์ประเภทอื่นๆ แต่เมื่อเรามาถึงเมืองเทียนหลง เมืองที่มีประชากรมากที่สุดในดาวเทียนหลง เราไม่สามารถเห็นสิ่งมีชีวิตที่บินได้อีกต่อไป อาจเป็นเพราะมีการห้ามบินในอากาศ รถม้ามังกรลงจอดที่สวนขนาดใหญ่ ซึ่งมีอยู่ในเมืองเทียนหลง ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ ครอบคลุมหลายสิบตารางกิโลเมตร และปกคลุมไปด้วยป่าฝนหนาทึบ ทำให้สัตว์เหล่านี้ให้ความรู้สึกถึงระบบนิเวศดั้งเดิม บริเวณรอบนอกของป่าฝนแห่งนี้ วงแหวนของอาคารสูงก่อให้เกิดทิวทัศน์ที่แปลกประหลาดมาก รถม้ามังกรลงไปที่ขอบของป่าฝนและเสียงของมังกรระดับล่างที่ทำหน้าที่ดึงม้ามังกรก็ดังขึ้นว่า ท่านหลาน เรามาถึงแล้ว เอาละตกลง ขอบคุณมากสำหรับการทำงานหนักของเจ้า หลานเซียนหยูและป๋าชิวเชียวก้าวลงมาจากรถม้ามังกร ด้านนอกรถม้ามังกรมีคนรออยู่แล้ว ผู้นำคือคนที่พวกเขารู้จัก พวกเขาได้พบกับบุคคลนี้ เมื่อพวกเขากลับมาที่ดาวเทียนหลง และถูกนำตัวไปที่แท่นเสามังกร คนคนนั้นก็คือตูชินโจ ตูชินโจเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว ยินดีต้อนรับท่านทั้งคู่หลานเซียนหยู มองไปข้างหน้า ได้เห็นว่ามีประชากรเพียงกลุ่มเดียวในป่าฝนขนาดใหญ่แห่งนี้ ประชากรดูไม่ใหญ่นัก มีถนนเล็กๆทอดยาวเข้าไปด้านใน ตูชินโจมาหาพวกเขาได้พูดว่า นี่เป็นครั้งแรกของทั้งสองคนใช่ไหมที่มาที่นี่ นี่คือคฤหาสน์ของดาวเทียนหลงของเรา ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสมาคมดาวเทียนหลง ที่ซึ่งเราได้รับแขกและจัดประชุม คราวนี้เราจะไปที่ดาวเทียนหมาเพื่อแลกเปลี่ยน มารวมตัวกันที่คฤหาสน์ก่อนแล้วออกเดินทางพรุ่งนี้ หลานเซียนหยูกล่าวอย่างสุภาพว่า ต้องลำบากท่านแล้ว ตูชินโจเป็นผู้นำทางและหลานเซียนหยูกับไปเซียวเซียวตามมา เมื่อพวกเขาเข้าไปในป่าฝนที่เรียกว่าคฤหาสน์เทียนหลง พวกเขาก็รู้สึกถึงความรู้สึกสดชื่นล้อมรอบด้วยพลังชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ทำให้ทุกคนถูกรายล้อมไปด้วยรัศมีสีเขียวอ่อนและเจ้าหน้าที่ของสมาคมดาวเทียนหลงเช่นตูชินโจ ดูเหมือนจะคุ้นเคยกับมันแล้ว พลังงานชีวิตที่อุดมสมบูรณ์เช่นนี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นสิ่งที่หลานเซียนหยูและไปเซียวเซียวไม่เคยเห็นมาก่อน พวกมันไม่เคยมีความรู้สึกเช่นนี้ แม้ในขณะที่พวกเขากำลังอยู่ในทะเลสาบเทพสมุทร พลังงานชีวิตก็เปรียบเสมือนสสาร และเป็นอย่างมากในความอ่อนโยนหล่อเลี้ยงเขาและร่างกายตลอดเวลา ทำให้ลมหายใจแห่งชีวิตของพวกเขาดูระเหิดระเริง ล้อมรอบด้วยต้นไม้สูงตระหง่านหนาแน่น จนมองไม่เห็นท้องฟ้ามีดาวเพียงไม่กี่ดวง ปรากฏที่ริมถนนส่องสว่างถนนข้างหน้า หลานเซียนหยู มองอย่างใกล้ชิดและพบว่าสิ่งที่เรืองแสงไม่ใช่โคมไฟ แต่เป็นอัญมณีที่ส่องสว่างซึ่งเปล่งรัศมีจางๆ แสงไม่แรงแต่ก็เพียงพอที่จะนำทางให้กับผู้คนที่มีระดับการฝึกฝน สถานที่แห่งนี้สะดวกสบายมากและดูเหมือนว่าพลังงานชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ดังกล่าวจะแผ่ขยายออกไปจากส่วนลึกของโลก เมื่อเขามาที่ดาวเทียนหลงเป็นครั้งแรกหลานเซนหยูเดาว่าสำหรับดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่มีพลังชีวิตที่อุดมสมบูรณ์เช่นนี้แกนกลางของชีวิตบนโลกใบนี้อยู่ที่ไหน เมื่อพิจารณาจากความเข้มข้นของพลังงานชีวิตที่เล็ดลอดออกมาจากคฤหาสน์เทียนหลงที่อยู่ตรงหน้าเขา บางทีแก่นแท้ของชีวิตอาจจะอยู่ที่นี่ใช่ไหม หลานเซียนหยู ถามตูชินโจที่อยู่ข้างๆเขา พี่ชายตู ปกติแล้วอัศวินมังกรจะอาศัยอยู่ที่นี่หรือไม่ ตูชินโจเหลือบมองเธอ จากนั้นเขาก็ส่ายหัว แล้วพูดว่าข้าไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ข้าไม่สามารถสอบถามเกี่ยวกับที่อยู่ของผู้ใหญ่ได้ เอาละ ข้าขอโทษที่ถาม เขาแค่คิดว่านี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสมมากในการฝึกฝนและใช้ชีวิตหลานเซียนหยูก็กล่าวคำขอโทษ ตูชินโจยิ้มแล้วพูดว่า ถ้าท่านหลานชอบนั่นจะดีที่สุดในฐานะสมาชิกของสมาคมเทียนหลง ท่านจะต้องได้อาศัยอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน ท่านจะสามารถอยู่ที่นี่ได้นานตราบเท่าที่ท่านต้องการเมื่อใดก็ได้ แน่นอนว่าหลานเซียนหยูยินดีที่จะอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน สถานที่ที่มีพลังชีวิตที่อุดมสมบูรณ์จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกฝนของเขา แต่ปัญหาคือไม่ต้องพูดถึงวิธีการใช้ที่ห้องโถงพลังมังกรที่นี่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวิธีการฝึกฝนของเขา อาจจะอยู่ภายใต้สายตาของผู้นำเทียนหลงตลอดเวลา ตามกฎแล้วเพื่อรักษาระบบนิเวศดั้งเดิมของคฤหาสน์จึงไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยที่นี่ดังนั้น ทุกอย่างจึงดูดั้งเดิมมาก และทำได้เพียงเดินไปเดินมาเท่านั้น ข้าต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วย ในขณะที่เดินตูซินโจได้แนะนำคฤหาสน์เทียนหลงให้กับร้านเซียนหยูได้ไปเชียวๆเป็นเวลาสั้นๆ ป่าฝนทั้งหมดเป็นของคฤหาสน์เทียนหลง ยกเว้นสมาชิกของสมาคมเทียนหลงและเจ้าหน้าที่ของสมาคมเทียนหลง ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไป ใครเข้ามาจะถูกฆ่าอย่างไร้ปราณี การประชุมต่างๆของสมาคมเทียนหลงจะจัดขึ้นที่นี่ สมาชิกของสมาคมเทียนหลง แต่ละคนมีที่อยู่อาศัยของตนเองที่นี่ และยังสามารถฝึกฝนได้ที่นี่ ในคฤหาสน์เทียนหลงนอกจากสถานที่นั่งสมาธิแล้วยังมีห้องโถงเทียนหลง ซึ่งใช้สำหรับจัดการประชุมเป็นพิเศษตั้งอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางของคฤหาสน์เทียนหลง อาคารทั้งหมดทำจากไม้ หลานเซียนหยูและไปชิวเชียวถูกนำตัวไปที่แห่งนี้ พวกเขาต้องประหลาดใจที่แห่งนี้มีขนาดไม่ใหญ่นัก เป็นเพียงกระท่อมไม้อันวิจิตรงดงามเท่านั้น มันเล็กกว่าที่อยู่อาศัยของพวกเขาในเมืองหงเหริงนับไม่ถ้วน ป่าไม้โดยรอบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีกระแสน้ำไหลผ่านประตูเงียบสงบและสะดวกสบาย ท่านทั้งสองโปรดพักผ่อนก่อน ก่อนที่จะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ ท่านต้องไปรวมตัวกันที่ห้องประชุมของสมาคมเทียนหลง อัศวินมังกรที่เป็นผู้นำทีมมีบางอย่างจะพูด พรุ่งนี้ข้าจะให้คนมารับท่าน ขอบคุณมาก พี่ชายตู ตูชินโจจากไปและหลานเซียนหยูกลับไปชิวๆ ก็เข้าไปในบ้านไม้ มีห้องนั่งเล่นที่สวยงามพร้อมผลไม้ และเครื่องดื่มทุกชนิดที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน เช่นเดียวกับห้องฝึกฝน เมื่อพวกเขาเข้าไปในห้องฝึกฝน พวกเขารู้วิธีแก้ไขปัญหาพลังมังกร นี่เป็นเพียงห้องโถงพลังมังกรขนาดเล็ก นอกจากนี้พลังมังกรที่นี่ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้นอีกด้วย มันถูกรวมเข้ากับพลังมังกรที่อุดมสมบูรณ์ และพุ่งออกมาจากพื้นดิน มากเสียจนทั้งห้องเต็มไปด้วยพลังมังกรที่เต็มไปด้วยชีวิต ซึ่งง่ายต่อการดูดซับหลานเซียนหยูนั่งอยู่ในห้องฝึกฝนและลองทำ เขาค้นพบทันทีว่าตราบใดที่พลังมังกรในห้องฝึกฝนถูกดูดซับโดยเขามันจะถูกเติมเต็มทันที ในตอนแรกเขารู้สึกว่าพลังมังกรที่นี่ไม่ใหญ่มาก แต่เมื่อเขาดูดซับมันเขาค้นพบว่าพลังมังกรที่นี่ไม่มีที่สิ้นสุด วิธีนี้ทำได้อย่างไร พลังมังกรต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงเป็นพิเศษก่อน แล้วจึงรวมเข้ากับพลังงานชีวิตที่นี่ จึงจะได้รับประโยชน์เช่นนั้นใช่ไหม หากเราฝึกฝนในสภาพแวดล้อมประเภทนี้ อาจเป็นไปได้ที่จะพัฒนาการฝึกฝนของเราอย่างรวดเร็ว ไปชิวๆพูดว่า เจ้าบอกว่าการไปที่ดาวเทนมา เธอเพิ่งพูดแบบนี้ แต่เธอเห็นหลานเซียนโหยทำท่าทางเงียบๆกับเธอ ไปชิวๆตกใจและเข้าใจทันทีว่าเขาหมายถึงอะไร นี่คือดินแดนของผู้อื่นของอัศวินมังกร อาจจะได้รับการฝึกฝนขนาดไหน กำแพงมีหูประตูอาจจะมีตาก็ได้ ไปชิวๆรู้สึกหนาวสั่นในใจและหยุดพูด หลานเซียนโหยชี้ไปที่พื้น และทั้งสองคนก็นั่งลงในห้องฝึกฝนโดยตรง เพื่อความปลอดภัย เขาไม่ได้ใช้การส่งผ่านเสียงด้วยซ้ำ ห้องฝึกฝนนี้แปลกมาก โดยเฉพาะพลังชีวิตของแกนวิญญาณในพลังมังกร ความเข้มของพลังงานนั้นสูงมาก เมื่อหลานเซียนหยูและไปเชียวเชียวเริ่มดูดซับพลังงานนี้ เพื่อการฝึกฝนพวกเขาค้นพบว่าระดับของชีวิตเหล่านี้มีพลังงานสูงกว่าดาวโต้หลัวที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด มันเป็นพลังงานชีวิตที่ระเหิด ความรู้สึกของหลานเซียนหยูนั้นลึกซึ้งยิ่งขึ้น ย้อนกลับไปในตอนนั้น เขารู้สึกถึงอารมณ์และลมหายใจของจิตวิญญาณเทพเจ้า ในแท่นของเจดีย์หอจิตวิญญาณ ที่จริงแล้วพลังงานวิญญาณเทพเจ้านั้นเป็นพลังงานชีวิตรูปแบบหนึ่ง มันเป็นเพียงพลังงานชีวิตชนิดหนึ่งที่ได้รับการระเหิดถึงระดับที่สูงมาก สามารถอธิบายได้ว่าเป็นพลังงานชีวิตระดับเทพ แม้ว่าพลังงานชีวิตที่นี่ไม่สามารถเทียบได้กับรัศมีของจิตวิญญาณเทพเจ้า แต่ความเข้มของมันก็เหนือกว่ารัศมีชีวิตธรรมดามาก ในระหว่างกระบวนการดูดซับ ร่างกายจะยอมรับได้ง่ายขึ้นและกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย การค้นพบนี้ทำให้หลานเซนโยประหลาดใจ เขาละทิ้งการดูดซับพลังงานชีวิตนี้เข้าสู่ร่างกายของเขาและรัศมีของสายเลือดทั่วร่างกายก็เริ่มดีขึ้น มันเป็นความรู้สึกที่บำรุงเลี้ยงเป็นพิเศษ พลังมังกรทำหน้าที่โดยตรงกับพลังของสายเลือด ในขณะที่พลังชีวิตทำหน้าที่กับทางร่างกาย พวกเขาฝึกฝนอย่างหนักในช่วง3 เดือนที่ผ่านมา และพวกเขาก็ฝึกฝนร่างกายด้วยพลังมังกรอย่างหนักมาโดยตลอดแม้ว่าพวกเขาจะซ่อมแซมตัวเองได้ แต่ความเหนื่อยล้าภายในร่างกายก็ต้องบรรเทาลงด้วยเดิมทีหลานเซนโยวางแผนที่จะใช้เวลาที่ไปที่ดาวเทียนมาเพื่อผ่อนคลายเล็กน้อยและปล่อยให้ร่างกายของเขาฟื้นตัวต่อไปเพื่อที่เขาจะได้ฝึกฝนได้ดีขึ้นในอนาคต แต่ทว่าเขาไม่คาดคิดว่าในคฤหาสน์เทียนหลงจะมีสิ่งที่สวยงามและทรงพลังแบบนี้ การใช้พลังงานชีวิตบำรุงตัวเองเป็นเพียงสถานการณ์ที่ดี โดยไม่รู้ว่าทั้งสองคนจมอยู่ในสภาวะแห่งการฝึกฝนเช่นนี้มานานเท่าไหร่แล้ว และพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาลืมล้างตัวและกินอะไรบางอย่างด้วย เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นจากการทำสมาธิก็เช้าวันรุ่งขึ้นแล้วหลานเซนโยรู้สึกบางอย่างในใจและลืมตาขึ้นก่อน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ